ไม่ลงถ้าไม่ลงไม่เลิก
อะไรหนูร้องหลายรอบแล้วพ่อหนูแม่ แต่แม่ไม่มีแรง
พ่อก็ส่งให้ลูกดิ อย่านะ สนามกีฬากลางหุบเขาที่เขาใหญ่ค่ะ ใหญ่จริงๆ เหนื่อยมากอะไรเลย อ่ะไปใกล้เลยใกล้เลยไปนี้